สวัสดีจ้าพี่น้อง มามามา ก็จะพาลงมือกินอย่างมาในพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสพี่น้องนี่ มามาพี่น้อง ผักข่อยใส่ถั่วงอกพี่น้องอันนี้ก็หัวละพาพี่น้อง นี่ซ้ำนี่เหรอพี่น้องข่อยไปเก็บมาตะลังบ้านข่อยหัวละพาข่อยพี่น้องนี่ซ้ำนี่เหรอแล้วก็ แคบหมูพี่น้อง อันข่อยอิ่มข่อยก็บ่กินมันพี่น้องแคบหมู แล้วก็จะกินแต่อันนี้แหละพี่น้อง บ่แม่นถ้วยเด้พี่น้องกะละมังพี่น้อง ใส่กะละมังเพราะหยังเพราะว่ามันยังค้นง่ายแหมพี่น้อง ข่อยกินก๋วยเตี๋ยวรสเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้องข่อยบ่ค่อยเอาเผ็ด ข่อยกินเปรี้ยวหวานพี่น้อง สู้ซ่าพี่น้อง สู้ซ่าไหมพี่น้อง ส่วนน้ำก๋วยเตี๋ยวห่อนๆไหมพี่น้อง มาละพาเอามันลงเป็นงาๆนั่นพี่น้อง กินในบรันจะบ่ลวกปากค่ะจีพี่น้องมันคือร้อนแท้ จับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวของใจ ขันใส่ใบโหระพามันต้องเฮ็ด น้ำข้นเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมีอยู่ได้อพี่น้องผงน้ำข้นข่อยแห่งบ่เอามาใส่ สดน้ำไม่แห้งครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนหรอกพี่น้อง อากาศมันร้อนเด้อบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องบัดที่นี่ พอถ้าฝนตกมาสองมื้ออากาศมันเลยเริ่มเย็นลงมาแน่พี่น้องก็ได้กินได้ น่าไปเที่ยวทะเลมาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ยังแหล่อยู่พี่น้องเดี๋ยวหนาหนาวมันก็เกลี้ยงขึ้นพี่น้อง ขอประทาแป้งเลยพี่น้องทาครีมธรรมดา ทาลิตาลีสติ๊กเกอร์ซื้อ สู้ซ่าพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว ยิ่งอันผู้ใดย่วน ประเทศผู้ใดกำลังหนาวพี่น้องสู้ก๋วยเตี๋ยวให้มีแห้ง มีแห้งครับพี่น้อง อาจจะกินแคบหมูอย่ามันอิ่ม อิ่มไว้ปวดแล้วก็กิน ยังบ่กินบ่เบิดกะละมังแหมพี่น้อง เอ้ยลบตาได้พี่น้อง มีแห้งพี่น้อง สดน้ำก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นกับลูกชิ้นหมูพี่น้อง ซื้อ มาจากร้านจีนไม่ได้เห็ดหรอกพี่น้อง เอาแก่เผ็ดก่อนพี่น้อง มาเป็นแอปเปิลด้วยจ้ะ หมากเปสกา อันบ้านอันนี้ก็เอิ้นหมากเปสกาเนาะพี่น้องเนาะอันประเทศอื่นข่อยก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮามันเขาเอิ้นหมากอีหยังบ่พี่น้อง ข่อยก็บ่ฮู้ แล้วก็มากันอีหยังก่อน เปล่ะแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้น คล้ายๆหมากชมพู่แต่บ่แม่นแม่พี่น้องข่อยบ่รู้คือกันพี่น้อง ไปแต่กินแก้เผ็ด ไปต้มน้ำซุปกระดูกหมูก็ใส่ น้ำซุปกระดูกไอ้น้ำซุปไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็เฮ็ดกระดูกหมูพี่น้องกระดูกหมูอ่อนมาต้มใส่ กระดูกอ่อนยำได้เบิด เราก็ต้มเกลือแห้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย สุดสุสาสุสาของกันพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศ อยากกินหยังก็ได้เฮ็ดเองได้อพี่น้อง พอเกี่ยวอยู่เมืองไทยเนี่ยสูแทนที่สิสบายเนาะพี่น้องอย่างหยังกะล่างค่าเขาเฮ็ดได้ท่าพี่น้อง อยู่นี่ตุข่อยอยากหยังตุข่อยต้องเฮ็ดกินเองซุอย่างพี่น้อง บ่มีร้านค้าคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง คันอยากกินอาหารไทยแหมพี่น้อง ข่อยกลับมาจากทะเลแล้วข่อยฮ้อนพี่น้องเอ้ยข่อยทรมาน ใครเนี่ยฝนมาตกมันก็เลยเย็นแม่พี่น้อง แล้วข่อยก็สิขึ้นเขาอีกอยู่พี่น้อง ประมาณวันที่17พี่น้องข่อยก็ขึ้นเขาอีกแต่ว่าก็แค่ขึ้นไปกลับไปเช้าแลงกลับแม่พี่น้องเพราะว่าสามีข่อยเป็นยังมี holiday อยู่จังซี่นะพี่น้อง ข่อยก็สิไปอีกอยู่ ไปให้จนเบิดเดือนนี้แหละพี่น้องเบิดเดือนนี้แล้วก็คือว่าบ่ได้ไปใส่แล้วลูกก็เปิดเทอมแล้วจังซี่แม่พี่น้อง ช่วงนี้ไปได้ก็ไปก่อนเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ของสามีก็จาม ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวใส่หัวไชเท้าน้ำแล้วพี่น้องมันจังหอมน้ำซุปมันจังแซ่บพี่น้อง ข่อยต้มน้ำซุปเนี่ยแทบสิบ่ได้ปรุงเลยพี่น้องลูกข่อยกินดีดีเวลาเขาต้มน้ำซุปพี่น้อง มา มาต้มน้ำซุปเอาอีหยังใส่แน่อันเจ้าคือเฮ็ดมันคือแซ่บ ลูกข่อยโทรมาพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สู้ตายพี่น้อง พี่น้องเลยแซ่บแซ่บ มาแล้วพี่น้องเลย นี่แหละ ช่วงนี้ก็สิมีต่างๆคลิปเที่ยวเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีคลิปกินเนาะเพราะว่า ข่อยมีแต่ไปก็ไปแหม่พี่น้องข่อยก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินนะพี่น้อง ข่อยก็เลยบ่ได้ลงคลิปกินเพราะปานใด ช่วงนี้ข่อยก็ลงแต่คลิปเที่ยวเนาะพี่น้องเพราะว่าข่อยเที่ยวแม่นบ่พี่น้อง บ่สมอุตสาห์เบิ่งไปก่อนนะพี่น้องเด้อ แล้วข่อยได้อยู่บ้านข่อยก็สิเฮ็ดแต่คลิปกินพวกเจ้าเฮ็ดแต่คลิปกินหลายมันก็อ้วนพี่น้องมันก็อ้วนไข่คืออึ่งนี่พวกเจ้าว่าข่อยก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดคลิปกินปานใดพี่น้อง ตั้งแต่ไปเที่ยวมาน้ำหนักขึ้น3 กิโลพี่น้อง กินพิซซ่าดีโพด น้ำหนักเลยขึ้น แซ่บพี่น้อง ข้อยเดี๋ยวบ่เห็นนะพี่น้องนาฬิกา แล้วคนจะมาตำบักทั่วกินอ่ำเก่าได้พี่น้อง ไปได้บักทั่วมา งาม งามมาตลาดจีนพี่น้อง เผ็ด โอเคได้จ้าเด้อคลิปมันยาวแล้วเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อสุขุสุขุนสิมารับชมรับฟังกันเนาะจ้าเนาะฝากกด Subscribe ใบบักกูดให้กันได้เด้อจ้าเด้อพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะโอเคเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ